หยุดทำไมยังล้างรถแบบนี้อยู่ รู้ไหมว่าการล้างรถแบบนี้มันทำให้รถเป็นรอย แล้วก็เสียเวลามากกว่าจะล้างเสร็จใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการล้างรถง่ายๆกันนะ มาดูนี่สิคะนี่เลยคราบสิ่งสกปรกสกปรกพวกนี้นะคะคราบฝุ่นคราบมูลนกนะคะ หรือว่าคราบมูลแมลงคราบน้ำมันที่ติดตามข้างรถนะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาแค่ไม่ถึง 10 นาทีมาล้างทำความสะอาดกันเลยนะ นี่เลยนะคะแชมพูล้างรถสูตรผสมแว็กแค่ผสมใส่น้ำเปล่านะคะ ก็สามารถฉีดใช้งานได้แล้วนะ หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะคะ เราจะทิ้งไว้ 30 วินาทีนะ หลังจากที่ฉีดทิ้งไว้นะคะ 30 วินาทีแล้วเราจะใช้น้ำเปล่านะคะราดทำความสะอาดลงไปเลย ราดลงไปให้ทั่วแบบนี้เลยนะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันดีเลยใช่ไหมคะ
ว้าว ล้างออกมามันดูสะอาดมากเลย ราคาคงแพงมากเลยสินะ
ไม่แพงเลยค่ะ สั่งซื้อตอนนี้นะคะ สามารถล้างรถได้ถึง 100 ครั้งเลย เก็บได้นาน 2-3 ปีเลยนะคะ ยังไม่พอนะ ให้ฟรีไปเลยกระบอกฉีดโฟมทำโฟม 1 ชิ้นนะคะ
แล้วฉันจะหาซื้อได้จากที่ไหนล่ะ
ถ้าสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่หน้าช่องไลฟ์ของเราได้เลย